ต่อพันหมาใน 30 วิ
ต่อพันหมาใน 30 วิเริ่ม ชุบชูชุบ
เรียวชนะ
เริ่มโกลเด้น
ดัชชุน
วิ่งก่อนค่ะ
ดัชชุน
โชช้างเชลและชิปด็อก
โอเค โอเค
ล็อกแบ็ก
รอเด็ก
มานี่ เราไปเรียน
ชอช้าง ชิวาวา ชิวาวา
วอลแหวน
เออ
ระวัง
ไม่
ไม่ได้
มี
พี่เมตัน
10 9 8
โวเดน
7ไม่ใช่6 5 4
อะไรอ่ะ
มี
2 1หมดเวลา
เย้ วิเพชร
จิ้งจก
แล้วเมื่อกี้เดินผ่านเบสตี้
เออเวสซี่เทอเรียก็ได้
คืออะไรคือเวตตี้ไม่รู้ด้วยมันคืออะไร